เสร็จสิ้นลงแล้วเดินทางมาถึงคู่ที่ คู่ที่สิบแล้วนะครับมาเป็นการโอ้คู่สุดท้ายหรือเปล่า คู่สุดท้ายนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เป็นการพบกันระหว่างนะครับโกลเด้นบอยพบกับนาควาย เอฟ ซี และ ยู สิบสาม นะครับเดินทางมาถึงนะครับนี่เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานี่หน้าก็ขอโทษครับ ของดีจากสีเมืองใหม่ครับนี่ครับผู้รักษาประตูยกขึ้นมาอยากไม่ดีครับไปไปต่อครับนี่ครับทางด้านสีเมืองใหม่ครับลูกนี้ครับตะเคลียร์บอลทิ้งยาวขึ้นมาแล้วก็เรียบ go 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 ครับตบมาไปสับโยกหนึ่งทีดีไม่ได้สวยไปได้ดีล็อกขนาดไหนอ่าเราไปดูดีแล้วก็จะอยู่ทางด้านทีมงานสีแล้วก็สีเมืองใหม่สีแล้วก็สีเมืองใหม่อ่าเราไปดูดีแล้วก็แล้วก็ยังไง โอ้โหเอาจุดโทษหรือเปล่านี่จุดโทษนะเรียบ โอ้ย ยังไม่ได้ติดเซฟบ้าไปตีนะครับมาเล็กขยับขึ้นมาจังหวะนี้ก็มายังอยู่ที่ผู้รักษาประตูตัดสินใจออกมาตัดจังหวะนี้ได้ดันท่วงทีเอาเรื่องจังหวะนี้ได้บอลลูกนี้แบบยังไงได้บอลลูกนี้ย้อนมาใหม่ที่เซนเตอร์ตัวสุดท้ายขยับมาจังหวะนี้เอาเลยโดนปั๊มจังหวะนี้นาควายเอฟซีจะได้ไหมนาควายเอฟซีเรียบแล้วก็ตุงเลิกตุงแรกจะได้ไหมนาควายเอาเรื่องจะเอาประตูคืนได้หรือเปล่าเอาเรื่องกับตอบอยู่ที่ทางด้านนี้กับโกลเด้นบอยได้ก็นาควายมาอีกแล้วนาควายได้ไม่ได้นาควายแล้วก็ ฟาวโอ้โหนี่ครับมายืนอยู่ที่บอลครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็หมายเลขหกสิบหกครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับมาจะยังไงจะเล่นลูกสูตรหรือยังไงดูดีครับลูกสูตรพลิกมาลอยมาหูยเรียบโอ้โห โอ้เหลือจะเชื่อครับถึงกับงงครับแม่ ขนาดผมผมก็ยังงงครับแม่ โอ้น่าจะเล่นกันด้วยกันนานนะครับแม่ลูกสูตรลูกนี้ โอ้โห มองตาก็รู้ใจ โอ้โหมองยังไงก็ใช่เลยเอาแล้วเว้ยวันนี้ยกเท้า อ้าวหยอดมาไปครับนี่นะครับจังหวะนี้ครับไปเป็นไงอ้าวจะหนีลูกนี้ไม่ดีไปกันต่ออ้าวแล้วมันสกิดขึ้นมาที่ด้านบนอ้าวแล้วมันลูกนี้หลุดไปเองล้มไปเองล้มไปเองอ้าวแล้วเว้ยจังหวะนี้ย้อนมาพลิกมาพลิกขวาพลิกซ้ายแล้วก็ยิงอยากไปได้ครับทางควายเอฟซีลูกนี้เทิร์นหนีลูกนี้ไปมายังไงหนีไปที่ผมตรงฉีกตัวไปเลยยัดเข้ามาเรียบลอยไปเรียบโอ้โห บอยอ้าวแล้วเว้ยได้บอลมาจังหวะนี้ขยับมาใหม่เอาละครับจังหวะนี้ก็แปดทางด้านเอ็มนาควายเอฟซีตีขึ้นไปที่ด้านบนยังไม่ได้จังหวะนี้พุทธศิลป์เป่า แล้วก็ได้เริ่มเล่นลูกนี้ยัดขึ้นไปที่ด้านบนพลิกมาจังหวะนี้มายังไม่ได้เอารับจังหวะนี้โกลเด้นบอยโกลเด้นแล้วก็โกลเด้นบอยโกลเด้นบอยได้ไม่ได้จังหวะนี้ตีบอลขึ้นมายังไม่ได้เอาเว้ยได้บอลในวันนี้นาควายเอฟซีหลุดมาหมายเลขเจ็ดยิงเรียบ โอ้ เอาเลยครับจังหวะนี้ครับนี่เลยครับนาควายเอฟซีขยับมาใหม่ครับนี่ครับเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายดูสิครับสกิลเท้าไปเองครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับมาในจังหวะนี้ก็มาเป็นไงเอาเลยไปที่มุมโถงยัดเข้ามาเรียบแล้วก็แล้วก็ยังอยู่ จังหวะนี้อีกทีหนึ่งเทิร์นหนี ยังไงได้ไม่ได้ขวาอีกทียังไม่ได้ครับยังไม่ผ่านนาควายเอฟซีจะเอาประตูขึ้นได้หรือไม่โอ้โหครับจังหวะนี้ครับ